ต่อไปจะเป็นการอภิปราย ในมาตรา 25 นะครับงบประมาณรายจ่ายของกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานในกำกับนะครับมีการแก้ไขมีกรรมาธิการขอสงวนความเห็น มีผู้แปรยติขอสงวนคำแปรยตินะครับ เชิญท่านสมาชิก ท่านกรรมาธิการ ที่ขอสงวนความเห็นต่อเลยนะครับ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะครับเชิญครับตามด้วยท่านเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชาติ ในฐานะรองประธานกรรมาธิการ ในมาตรา 25 ผมได้ กระทรวงสาธารณสุขผมได้สงวนความเห็นขอปรับลด 0.2% คือเป็น <coughs> เงินประมาณ 75 ล้านบาท เหตุที่ปรับลดจริงๆกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ต้องได้รับงบประมาณ มากกว่านี้ ที่ปรับลดลงไปก็ จะเป็นการปรับลดเรื่อง การไปซื้อรถประจำตำแหน่งหรือการฝึกอบรม ที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุข แต่มีสิ่งที่อยากจะกราบเรียนว่า วันนี้กระทรวงสาธารณสุข เป็นกระทรวงที่มีความสำคัญที่สุด แต่ผมอยากจะ กราบเรียนว่า สิ่งที่สำคัญขณะนี้ เมื่อกระทรวงสาธารณสุขมาชี้แจง ก็คือการจะป้องกันพี่น้องประชาชนคนไทย ที่ถูกโจมตีโดยเชื้อโรคโควิด แล้วก็มีการตายการเสียชีวิต การติดเชื้อจำนวนมาก แล้วกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ บอกว่าสิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ก็คือการจัดหาวัคซีน มาป้องกัน โควิด ประเด็นคือพอลงไปดูในงบ เรื่องวัคซีน สิ่งที่รู้สึกว่า มันไม่ได้เป็นตาม ที่ระบุไว้ก็คือ เราพบว่าสถาบัน วัคซีนแห่งชาติ ซึ่งน่าจะเป็นชื่อตรง กลับได้รับงบประมาณปีนี้แค่22ล้าน น้อยกว่าปีที่แล้วไป ปีที่แล้วได้23ล้าน อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่า สิ่งที่ประชาชนต้องการที่สุดเนี่ย ในเรื่องการจัดงบ ก็ดูน้อย คราวนี้พอมามีประเด็นเรื่องวัคซีน ต้องเรียนว่า วันนี้เรา การตายทุกวัน วันนี้ก็200กว่า ยอดตายเกือบหมื่น ผู้ติดเชื้อล้านกว่า ยังไม่นับว่าไม่มีทีท่าว่าจะลง เราไม่เคยพูดถึงคนตายเลย คนตายกระทรวงสาธารณสุขที่เข้ามาแม้แต่รัฐบาลที่พูดเนี่ย ไม่คำนึงถึงคนตายว่ามีคุณค่าหรือไม่ เราจะพูดน้อยมากแล้วเราไม่เคยบอกว่าเราจะป้องกันคนไม่ให้ตายได้ยังไงคนติดเชื้อ แล้วพอมาดูเรื่องวัคซีน กระทรวงสาธารณสุขได้มาชี้แจงว่าในปี 2564 ก็เหลืออีกประมาณไตรมาสสุดท้ายเนี่ย จะหาวัคซีนให้ได้105 ล้านโดสนะปรากฏว่ามาถึงวันนี้เพิ่งได้20กว่าล้านโดส ยังขาดอีก80กว่าล้านโดสคือไปรับแล้วก็มาระบุไว้ในการของงบประมาณว่าจะขอจัดซื้อวัคซีนให้ได้ พอถามลึกไปว่า วัคซีนที่จะซื้อเนี่ย จริงอยู่ตามที่เป็นข่าว ปรากฏว่าไปซื้อแอสตราเซเนกาในราคาโดสละ5 บาท ในการชี้แจง และไปซื้อซิโนแวคโดสละ17โดสละ5เหรียญนะฮะ แอสตราเซเนกาซิโนแวคโดสละ17เหรียญ แล้วพอ สำหรับล็อตแรกล็อตหลังโดสละ15เหรียญ ก็เลยถามว่าใครเป็นตัวแทนในการขาย ปรากฏว่าบริษัทที่ขายทุกบริษัท จะมีผู้แทนการขายหมด แต่สำหรับซิโนแวค องค์การเภสัช รับเป็นผู้แทนการขาย นะท่านผอ.สถาบันวัคซีนบอกว่าผู้แทนการขายของซิโนแวคคือ องค์การเภสัชองค์การเภสัชเป็นองค์กรที่เกิดโดยกฎหมาย และเป็นองค์รัฐวิสาหกิจที่มีหน้าที่ต้องหาวัคซีนหายา ไม่มีหน้าที่เป็นตัวแทนผู้อื่นแล้วก็ที่สำคัญก็คือจะต้องรักษาประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน การที่ตัวเองเป็นผู้แทนการขาย ให้บริษัท ต่างชาติที่เป็นเอกชน อันนี้จึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงแล้วก็เมื่อ ในวงการแพทย์เมื่อพิจารณาถึงวัคซีน ก็พบว่าซิโนแวคก็มีค่าน้อยมีการป้องกันได้น้อยฝ่า วัคซีนตัวอื่น แล้วทำไมกระทรวงสาธารณสุขจึงไม่ดำเนินการ ซื้อเอาหาวัคซีนที่ดีหรือจะถ้าจะเป็นตัวแทนก็ควรจะเป็นตัวแทนที่มันหลากหลาย ปัญหาก็คือว่า วันนี้กระทรวงสาธารณสุข มีกฎหมาย มีอำนาจหน้าที่แม้แต่งบประมาณที่เราขอจากเราไปนี้ก็ไปให้กระทรวงสาธารณสุขใช้ แต่พอไปบริหารงานเนี่ย โครงสร้างหน้าที่ตามกฎหมายอำนาจการอนุมัติที่อยู่กับอธิบดีอยู่กับปลัดกระทรวงเนี่ย ถูกรวบไปอยู่กับ คณะ สบค คือ เป็นใช้พรกฉุกเฉินนำเข้าไป แต่ถ้าไปดูให้ความจริง อย่างไรก็ตามกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องรับผิดชอบโดยกฎหมายถ้าคณะที่ตั้งขึ้นมา อาจจะไปรับฟัง ที่ปรึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นอดีตคนที่เคยทำคุณประโยชน์แต่ก็ต้องยอมรับว่าอดีตคนเหล่านั้นที่เคยเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นหมอก็ดีในยุคที่ท่านรับราชการเนี่ยมันยังไม่มีโควิดเกิดขึ้น ท่านไม่เคยป้องกันโควิดสักรายหนึ่ง ในฐานะที่รับราชการท่านไม่เคยซื้อวัคซีนโควิด สักโดสหนึ่ง วันนี้แพทย์ที่อยู่เกือบ 50,000 คนหลายหมื่นคนที่อยู่ในประเทศพยาบาลเนี่ยเขาเผชิญกับคนตายทำไมนายกรัฐมนตรีทำไมกระทรวงศึกษาจึงไม่ฟังคนที่อยู่ในโครงสร้างอำนาจหน้าที่ วันนี้การสูญเสียชีวิตของคน และการบาดเจ็บและการ รอคอยการป้องกันเนี่ย ผมถือว่าเป็นความล้มเหลว ผมก็อยากจะให้คนกระทรวงสาธารณสุขครับไม่มีใครรู้เรื่องการรักษาพยาบาลดีกับท่าน นายกรัฐมนตรีก็มาจากทหาร ท่านกำลังเอาทหาร ทำทุกอย่าง แม้แต่การรักษาโรคนี้คงจะไม่ใช่ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผม จะตัดงบของกระทรวงสาธารณสุขแม้จะเป็นส่วนน้อยแต่สิ่งที่เป็น คลื่นอยู่ใต้น้ำหรือสิ่งที่พบอยู่เนี่ยคือความไม่ชอบมาพากล ในการระบบสาธารณสุขและที่สำคัญ ถ้าเจาะลึกไปมันจะเป็นเรื่องการอาจจะเป็นการทุจริตคอร์รัปชัน บนความตายของพี่น้องประชาชนครับขอบพระคุณมากครับ
เสนอแก้ไข ร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจ แม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภา เพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่า การทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น